นี่ต้นโฟนยักษ์ โฟนยักษ์โอ้โห โฟนยักษ์ก็มีครับ นี่ครับ โอ้บรรยากาศครับ ต้นนี้สวยมากนะ สวยครับ กระทาเงินครับ กระทาเงินครับนี่ โอ้โหดูใบมันเลยครับ ใบสวยมากครับ โอ้โห สวยครับ โอ้โหดูครับ ดูใบครับ โอ้โห สวยจริงครับ บรรยากาศดีมากครับผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ โอ้ที่สมุยบ้านและสวนเกาะสมุยครับโอ้ บรรยากาศดีมากครับ โอ้มาชมกันครับ สดชื่นครับ สดชื่นมากครับ บรรยากาศดี มาชมต้นไม้ชมทิวทัศน์ครับ โอ้โห สวยครับ สวยครับ โอ้ นั่นเห็นถนนครับ รถวิ่งอยู่ไม่ไกลครับ อยู่ติดถนนเลยครับโอ้ บรรยากาศดีมากนี่ต้นนี้ก็สวยครับนางกวักนะ นางกวักใบโพครับ โอ้โห โอ้โหสวยมาก สวย มีพืชเยอะครับเดี๋ยวลงดู เดี๋ยวลงมาดูทางนี้เลย โอ้โห สวยครับ สวย โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมครับ โอ้โห สวย สวยครับนี่นี่ครับโอ้โหต้นใหญ่ตรงนี้ต้นนก โอ้โห สวยมากครับ สวย โอ้โห โอ้โหดูเถอะ โอ้โหต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ครับ สวย ตรงนั้นก็มีต้น มีเยอะ มีเยอะ มีเยอะครับเดี๋ยวพาไปชม ข้างล่างเราก่อไฟไว้ครับ บรรยากาศดีครับข้างล่างเดี๋ยวเดินไปชมด้วย โอ้โหสวยมากครับ สวย สวยโอ้ นี่ต้นเศรษฐีเป็นสันนะครับเนี่ย เศรษฐีเป็นสันครับเนี่ย โอ้โหสวย สวยครับ นี่ครับ เยี่ยมครับ จะลงชมเดินดูครับ ข้างล่าง ต้นปาล์ม ต้นปาล์มโอ้ อันนั้นที่นี่ต้นเฟิร์นยักษ์ เฟิร์นยักษ์โอ้โห เฟิร์นยักษ์ก็มีครับ โอ้โหเดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆครับ โอ้โหเยี่ยม สวยครับ สวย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  สวยครับ บรรยากาศดีมาก โอ้โห บรรยากาศดีมากครับ อากาศดีมาก ต้นปาล์มสวยๆโอ้โหนี่ครับเศรษฐีวินสัน เศรษฐีวินสันครับ โอ้โห สวยครับ โอ้โห ไม่สวยมาก ไม่สวยครับ ไม่สวยมากครับ เศรษฐีวินสัน วันนี้เฟิร์นครับ เฟิร์นยักษ์โอ้โห ต้นเฟิร์นยักษ์ดูดิ โอ้โหดูมันขึ้นมา โอ้โหสวยมากครับ สุดยอด โอ้โห ใบเฟิร์นยักษ์ ใบเฟิร์นยักษ์ โอ้โห โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมครับเดี๋ยวไปเดินชมข้างล่างกัน โอ้โหเศรษฐีวินสันใบมันครับ ใบสวยมากครับเศรษฐีวินสัน โอ้โหเยี่ยมครับ นี่เฟิร์นยักษ์ก็สวยครับ โอเคมีเยอะนะ อันนั้นเสน่ห์จันแดงครับ เสน่ห์จันแดงมันมีเยอะ โอ้โหพืชสวยๆเยอะครับเนี่ย โอ้โหมาชมกัน เดินไปดูข้างล่างครับ ข้างล่างมีทิวทัศน์ มีทิวทัศน์ให้ชมเลย มีทิวทัศน์ครับ มีทิวทัศน์ให้ชม โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเหมือนก่อไฟเลย โอ้โห ก่อไฟไหม สวย โอ้โหบรรยากาศดี มากางเต็นท์อะไรกันก็ได้ครับ โอ้โห มีเยอะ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  โอ้โหมีเยอะครับ มีเยอะครับมีเยอะ มีเยอะโอ้โห นู่นตรงนั้นก็มี โอ้โห เยอะครับเดี๋ยวไปชมตรงนี้ก่อน โอ้ โหตรงนี้ มีต้นขาป่า ขาป่ามีลูกครับเขามีลูกครับ สวยโอ้โหนี่ โอ้โห นี่ครับมีครับ มีลูกครับ มีลูกแดงสวย โอ้โห สวยครับ โอ้โห สวย มีชมลูก โอ้โห สวยสวยมาก โอ้โห ต้นขาป่า ลูกขาลูกขา โอ้โห โอ้โห สวยครับ โอ้โหบรรยากาศดีมาก นี่ครับนี่ครับโอ้โห เยี่ยมเลย โอ้โห เยี่ยม โอ้โหบรรยากาศดี มีต้นไม้ ทิวทัศน์ทิวทัศน์สวยเลย นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห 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 ทิวทัศน์สวยครับ ทิวทัศน์สวย โอ้โห บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห สวยครับ นี่นี่นี่ ต้นนางกวักใบโพครับ นางกวักใบโพครับสวยครับโอ้โห บรรยากาศดีมาก โอ้โหต้นมะพร้าวมี เยี่ยม นี่ กวนอิมก็มีครับ กวนอิม กวนอิมโอ้โห สวยครับ บรรยากาศดีมาก โอ้โห เยี่ยม ต้นใหญ่ครับนี่ ต้นใหญ่ โอ้โห ต้นใหญ่โอ้โหต้นใหญ่สวย ต้นใหญ่สวย ต้นเล็กๆก็มีครับนี่ต้นงอก นี่ต้นเล็กๆโอ้โห ต้นเล็กก็งอกสวยครับ โอ้โห เยี่ยมโอ้โหสวยมาก ใบสวย ใบเหมือนใบโพเลย นางกวักใบโพ โอ้โหนางกวักใบโพ สวย โอ้โห โอ้โห สวย สวยมากครับใบใหญ่ ใบใหญ่ใบใหญ่ โอ้โหเยี่ยม สวย สวยครับ โอ้โห สวย มาชมครับโอ้โหทิวทัศน์สวยมาก โอ้โห บรรยากาศดีมาก โอ้โห สวยครับดูดิ โอ้โห ทิวทัศน์ โอ้โหสุดยอด สุดยอดครับ เยี่ยมเลย ดูรถวิ่ง โอเค วันนี้บรรยากาศดีมากๆสวยโอ้โห เยี่ยมครับมาชมกันนะ โอ้โห สุดยอดครับเดินไปเที่ยวได้ทั่วเลยครับ เดินไปเที่ยวได้ทั่ว เดินไม่ได้ โอ้โห เดินไปทางนี้ก็เห็นทิวทัศน์ครับ เยอะ สวยครับ โอ้โห โอเคครับมา ว่างๆก็แวะมาชมกันได้ สวยครับ บรรยากาศดีมากๆ โอเค นี่ครับ โอเคครับ โอเคครับ เยี่ยมมากครับ ชมสวยนะทิวทัศน์สวยครับ ยังไงก็มาชมกันดูครับ โอเคครับ